สวัสดีจ้า วันนี้ไปตลาดมาจ้า ซื้อของทะเลมาตำนะคะทุกคน มื้อนี้สาวลาวก็ซื้อ กุ้งจ้า กุ้งนิ่มจ้าพี่น้องนี่นะคะ ครึ่งกิโลค่ะบ่หลายดอกพี่น้อง พ่อบ้านเพิ่นว่าซื้อมาอยากตำรวมค่ะ อันนี้ก็หอยแครง หอยแครงก็ครึ่งกิโลค่ะ หอยแครงครึ่งกิโล แล้วก็มีปูม้าจ้า อันนี้ปูม้านะคะทุกคน ปูม้าครึ่งกิโล ปลาหมึกก็ครึ่งกิโลจ้า ซื้อบ่ได้หลายค่ะ อย่างละครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวจะไปตำให้เพื่อนๆได้ชมคลิปนะคะทุกคน พริกจินดาแล้วก็นี่นะคะทุกคน ผักก้านจองจ้า มะนาวจ้า มะนาวก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปกันเลยจ้าพี่น้อง นี่สามอย่างจ้า สี่อย่างพอดีเลย เดี๋ยวไปเบิ่งตอนที่สาวลาวตำเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะไปกินพร้อมกันค่ะ
อืม สบายดีพ่อพี่น้อง อืม มาพบกันคือเก่ายามแมลงเนาะ
ตะวันครับถ่ายรูปให้พ่อกับแม่หน่อยลูก แป๊บแป๊บแป๊บคนยาก่อน
เยอะ
โอเค โอเคพอละ
ไทยจ้ะ
อืม โอเคพอละ
อืม ตำ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนโอ้ยตายแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาตัดออก อ่ะสบายดีไหม
อ่ะไว้ไว้นะ
อืม
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกันคือเก่าเนาะต้อง
มื้อนี้ก็อาจจะมาอลังการในเด้อพี่น้องเด้ออาจจะแบบพิเศษพิเศษจังหน่อยค่ะเบิ่งในเฮียแล้วจ้า
อืมอืม
น้ำหกแล้วค่ะดูเป็นยังจ้าเอากระดาษทิชชู่นะคะ
มามาเอากินกันเลยนะ
สีมาบอกพี่น้องทุกคนจะออกมาขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมช่องสาวลาวเสมอมาจ้า มื้อนี้สาวลาวก็มีทุเรียนค่ะฉลองจ้า
กินลูกแก ลูกมันออกคลิปลูกกินเลย
ลูกเป็นบ่อยากออกคลิปเลยคุณขี้อายจ้ะพี่น้อง
สามคนมานั่งนี่ลูกนี่แล้วก็กินแล้วอ่ะตัวละ
ตำถาดใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋า มามามา ก่อนอื่นสาวลาวก็
ตัวละตัวละ
ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสาวลาวจนมาถึงวันนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ได้พันซับแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามารับชับรับรับชมด้วยจ้ะเลย โอเค กินเลยจ้า
นะต้อง
ตัวอะไรบังตรงนั้นไม่รู้
อ่ะเลยนะกินกินนี่ก่อนนะพี่น้อง
มาเด้อมากินกันจ้าพี่น้อง
กินปูก่อน
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ทุกคนมามา กินนำกันเลยจ้า อันนี้ตำทะเลเดือดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
กุ้งหมึกหอยลากา เขาเรียกอะไรนะ มีปูม้าจ้ะโอเค
รวมรวมอืม
กินเลยเด้อพี่น้องเด้อ มามามาแซ่บๆนำกัน
บ้านกินมันก่อนอืม
แต่พอบ้านเพิ่น โซยก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง
ปิ้งมะนาวพี่น้อง มะนาวก่อนอันดับแรก
อืม
เด็บจิตชาร์จก่อน อืม
อือหือ
อืม
มีกุ้งมีหมึกมาเป็นขโยงเลยจ้ะพี่น้อง
อืม
ยกทั้งทะเลมาอยู่ในถาดเลยพี่น้อง
อืมอืมปูมา อืม
หอยแครง กุ้งหมึกค่ะพี่น้อง
อืม
อืม กุ้งกา
อืม
ซื้อมาเสาร์นี่แหละพี่น้องเอ้ยกุ้งหมึก ปูม้าแล้วก็หอย นี่ค่ะพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะ กุ้งนิ่มเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
อ่ะ ผักชะอมพี่น้อง
ผักกับเล่นน้ำเลย
รวมมือผักคะ อืม
ผักคะแล้วก็
ใช้มือพี่น้อง
ผักกันจองลวกกันนะ อืม กุ้งก็สะดุ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แล้วก็มี ปูปูมาก็สะดุ้งก่อน
อืม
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 เสร็จแล้วน้ำ
อืมยาชด
นี่พี่น้องท่านบอก น้ำเยิ้มๆแบบนี้เลยพี่น้อง
อืม
ข้างล่างนี่มีข้าวปุ้นด้วยพี่น้องนี่จับแล้วแม่เส้นนี่พี่เบิร์ด
มีกระปุ่นเลยเหรอเบิ้งเบิ้งโอ้บ่เห็นกระปุ่นเนาะ
นี่ค่ะอืมจ้าค่ะ
อืม ปุ่นนะ
อืมอ่ะนี่ลองให้จับ
อืม
กินกินจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม หอยแครง
สาวเราอาจจะกินบ่บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อเหมือนนี้เด้ออาจจะนั่งเป็นเพื่อนเขา
อืมอืมอืม หอยแครงข้างล่างลูก อืม
ก็สาวเรากินข้าวไปแล้วจ้ะพี่น้องเมื่อห้าโมงครึ่งนะตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งค่ะ
อืมอืม
ออกมาขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะ
อืม
ที่มาให้กำลังใจเสมอมาจ้า
อืม
อืมกุ้งตัวเป้งๆพี่น้อง
อืม
กุ้งในกุ้งนิ่มเด้อพี่น้องเด้อแต่เรามากินนิ่มเวลาเขาลวกนะไม่ต้องแกะเลยจ้ะเวลากินค่ะกินทั้งเปลือกเลยแซ่บขนาดเลย อืม อืม กินเลยลูก พ่อหนุ่มน้อยเพิ่นบ่กล้าออกกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เป็นไงเป็นบ่าวแล้วเพิ่นเลยบ่กล้าออก ยันสาวๆเห็น <laughs> อืม
มาอีกรอบหนึ่งวะ
อืม กินเลยปูม้าเจ้าจะซื้อเองมื้อเช้าเนี่ย
อืมอืม อืม
อือหือ แซ่บรีบน้องเลย หลานสาวเพิ่นบ่อยากออกกล้องจ้ะพี่น้อง เป็นอาย อืมยุงหลายเฮ้ย
อืม
ใจจุดๆอิหยังกินค่ะ จับแล้ว
อืม
อืมยุงหลายดิ สาวกินแล้วเด้อกระปุ่นน้ำด้านล่างนี่เด้อบักหลายๆนี่ อืม
หอยแครงหอยแครง
ขอใช้มือเด้อพี่น้อง
อืม ใช้มือนะ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งอยู่นี่น้องกุ้งอืม
กระปูค่ะพี่น้อง
อืม
อืม
ครับครับครับน้องตับรวมเลย
หอยแครงค่ะ
อืมอืม
ยุงกัด
หอยแครงข้างล่างลูกจัดเลย อืม
กินกินกินแซ่บแซ่บ
อืม
หมึกกระลายพี่น้องเลยลายเติม
อื
ซื้อครึ่งโล
ม
กุ้งครึ่งโล หอยแครงครึ่งโล ทุกอย่างอย่างละครึ่งโลจ้ะ รวมแล้วอยู่ในถาดในถาดหนึ่ง ขออนุญาตตียุงด้วยขอด้วย
อืมอืม อืมเยอะ
อืม อืมแซ่บอยู่กินลูกกิน
อืมอืม
อืม นี่ข้าวปุ้นอยู่หลุมนี่เด้อ นี่ปลาหมึกอยู่พี่ค่ะ เห็นบ่
อืม
มันก็เป็นโตๆเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ อืม
อืมของแข็งคักเลย นมน้อยเนาะ อืม
อืมกุ้งค่ะ
อืม อ่ะ เชียบก่อน เชียบหมึกเชียบหมึก อืม
ยุงกัดขา
อืม
จะออกไปจะคุณไปซื้อยากันยุงให้ไหลเนี่ย
อืมลืม
ป้าเป็นยุงไหลดิ
อืม
อืม ไปเติบ โอเคค่ะพี่น้องเด้อ ฝากพ่อบ้านกับลูกชายเป็นกินต่อจ้ะ
อืม
สาวเราลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณ <laughs> แมลงแมลงแมลงมันมากหลอดไฟนี่แหละบางเถื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุงนะ อันนี้บุเป็นแมลงอันนี้มันยุงได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุงตอมหัวจับ
เออตองไม่อยากหัวยังยังตัดขาพอเลย
ทั้งสอง ยุงกัดปะลูก
อืม อืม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 
ไล่ยุงไล่ยุงให้ลูก
แซ่บบุรุษเนี่ยอืม น้อยพอ
ตัวเราแม่ว่านานแล้วติดได้แล้ว
เออ กินทุเรียนต่อมาลุยลุยลูกลูกมาก็พอออก อืม น้องบอกว่า แปะออกมานี่น้องอืม อืม
ฟูใหญ่มาก
เสร็จแล้วจ้า
อืมอืม อืม
ทุเรียนหมอนทองจ้า
เท่าแขน
หมอนทอง
อืมอืม
กำปั้นค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ
หมอนทอง
ดูฟูด้านล่างนี่
มันใช่ไหม
ค่ะพี่น้อง
ใหญ่มากเลยเห็นไหม
หวานมั้ยอืม
ใหญ่จริงๆเลย
อืม
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้ผลไม้ออกค่ะทุกคน
อืม
ใครอยากกินทุเรียนต้องมาระยองด้วยจ้า
คู่ที่สองเม็ดที่สองไม่เอา
ระยองแล้วก็จันทบุรีนะคะ
อืมนะ อืมอืมอืม อืมเนาะอืมหวานเนี่ย อืม หายเผ็ดพอดีพี่น้องเลย เนี่ยนะมามา อืม ลองเนื้ออืมอืม